ค่อยบอกอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่ะต่อ
คุณสมศักดิ์สายสอง
สมศักดิ์ครับ
เอ่อสวัสดีครับอาจารย์สองท่านครับ
อืม
เอ่ออาจจะรบกวนอาจารย์ช่วยช่วยแนะนำทีมเศรษฐกิจหน่อยได้ไหมครับบางทีบางคนยังไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำทีมเศรษฐกิจคืออะไร
แล้ว ครับ
ทีมเศรษฐกิจอะไร
หมายถึงว่าทีมเศรษฐกิจที่ที่นายกเขา เอ่อเอาเข้ามาทำตอนนี้บางคนเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยต้องมาแนะนำอะไรกันแหม อ่านอ่านข่าวก็ไม่รู้จะเยอะแยะไปหมดแล้ว
อ๋อนะ
เออคุณไปอยู่หลังเขาที่ไหนมาเรา ฮะ
ครับ
เออ คุณไปอยู่หลังเขามาที่ไหนมาวะไม่คนไม่รู้จักอะไรเนี่ยใครๆเขาก็รู้จักทั้งนั้นแหละเขาก็ติดตามข่าวอะ
คนคนที่เป็นรัฐมนตรีคลังอะนะฮะพอดีผมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้น
เอาก็คุณก็คุณก็กดข่าวดูที่อาคมเติมพัฒนาไพศิษฐ์เลยเติมพิทยาไพศิษฐ์
พิทยาไพศิษฐ์
ก็มีข่าวเยอะแยะเออ
อ๋อ
แล้วคุณไปทำอะไรอยู่ที่ไหนอะฮะหนังสือพิมพ์ก็ไม่อ่าน
อ๋อ
หนังสือไม่หนังสือพิมพ์ก็ไม่อ่าน
ขอโทษครับไม่ได้อ่าน อืม
ข่าวออนไลน์
อืม
ก็ไม่อ่านคุณทำอะไรเนี่ยคุณใช้มือถือทำอะไร
อ๋อ แล้วฝีมือเป็นไงครับอาจารย์จัดจ้าน
ไม่คุณใช้คุณใช้มือถือทำอะไร วันๆคุณทำอะไรคุณไม่ได้อ่านข่าวเลยบอกไม่รู้จักอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ผมงงมากเลย หนังสือพิมพ์ก็ลงทุกฉบับข่าวออนไลน์ตั้งแต่ก่อนได้เป็นก็ลงหลังก็หลังก็ลงข่าวเยอะแยะไปหมดอ่ะคุณไปทำอะไร
อืม อืม
คุณดูทีวีเปล่า
ไม่ค่อยได้ดูครับอาจารย์
คุณฟังวิทยุหรือเปล่า
ฟังก็ฟังรายการอาจารย์นี่แหละครับ
คุณอ่านหนังสือพิมพ์ไหม
หนังสือพิมพ์ไม่ได้อ่านครับอาจารย์
คุณคุณแล้วคุณเปิดอ่านอะไรในมือถือ
เอาละมือถือก็ก็อ่านอ่านทั่วไปแต่ว่าคือคือได้ยินชื่อ
อ่านทั่วไปมันต้องมีเนี่ยคุณไม่คุณมีไลน์หรือเปล่า
มีครับมี
มีไหมไอ้ไอ้ไลน์ที่มันเป็นข่าวมันต้องขึ้นมาทุกวันน่ะ
อ๋อส่วนมากอ่านแต่ข่าวการเมือง
ข่าวการเมืองยิ่งต้องมีใหญ่เลยเพราะตำแหน่งรัฐมนตรีคลังนี่มันเป็นเรื่องการเมือง
อ๋อพอดีเปิดแล้วไม่ค่อยเจออาจารย์เจออย่างอื่น
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงผมเปิดเจอทุกวันน่ะ
นะฮะ
เออคุณเป็นคุณคุณใช้ไลน์อะไรวะ
อืม อืม
คุณเคยเปิด ไลน์ Today อ่านบ้างไหม
ลายอะไรนะอาจารย์
ไลน์ Today ที่มันขึ้นอยู่ในมือถือเวลาคุณเปิดฟังก์ชัน ไลน์อ่ะมันต้องมี ไลน์ Today นี่มี Top News Story อะไรต่ออะไรมัวแล้วไปอ่านข่าวกันเถอะเปล่า
ไม่ค่อยได้อ่านครับอาจารย์ไม่ค่อยได้อ่าน
ก็นี่หลังเขามากนี่มาแนะนำให้คนอื่นหลังเขาต่ออีกแม่เว้ย ต้องรู้ตัวเองนะว่าได้หลังเขามากพี่
ครับครับครับ
ประมาณมันจะเดี๋ยวนี้กลางโดมมันก็ไม่หลังเขาเลย <laughs> โอ้ย อะไรไง
ก็ไม่รู้ทีมทีมนี่จะจะเป็นไงบ้างอาจารย์ไม่ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวไม่รู้กับไม่แน่ใจนี่มันคนละเรื่องนะพี่ ตกลงพี่ไม่รู้หรือพี่ไม่แน่ใจ ฮะ ตกลงยังไงกันแน่ ฮะ ตกลงยังไงกันแน่
อ่ะ <chuckles>
ไม่รู้หรือไม่แน่ใจ
ครับ
ฮะฟังแล้วเป็นไง
เออ
ผมว่าไม่รู้มากกว่า
<laughs> ผมไม่รู้ตั้งแต่คุณอาคม <laughs>
หลังเขามากเลยหูหนาตาเล่อมากเลยนะฮะรัตพงศ์
ครับ <laughs>
ว่าไหม โอ้มาดีนะ
อ่ะ ครับ
ฟอร์มดีมากเลยแต่ไม่อะไรสักอย่างเลยว่าเฮ้ยหนังสือพิมพ์ก็ไม่อ่าน
เออ เออ
โทรทัศน์ก็ไม่ดู
ครับ
เอออะไรวะ
ข่าวออนไลน์ก็ไม่ <chuckles>
ข่าวออนไลน์ก็ไม่อ่านวิทยุก็ฟังบ้างเฮ้ย แล้วที่เหลือคุณทำอะไรวะเนี่ยสงสัยดูแต่ YouTube หรือไม่ก็ดูแต่ข่าวบันเทิงหรือ หรือไงไม่เข้าใจ
เออเออ <chuckles> ไม่รู้ <laughs> คุณชาตรีสายหนึ่ง <chuckles>
ครับ